จะไปพลาด โฟร์ ยู ทู ออกลิปใหม่อีกแล้วค่ะทุกคน Water Lip Stain ไปดูกัน
ทุกคนเบอร์ศูนย์เจ็ดก็คือสวยมาก
สีแรกเบอร์ ศูนย์เจ็ด ก็ทำเอาอึ้งเลยค่ะทุกคน แล้วป้าก็ทดลองทาบนปากที่แห้งเลยนะ ไม่มีลิปมันนะคะทุกคน แล้วร่องปากป้าก็คือลึก ทุกคนคือดี เติมร่องปากได้ไม่ตกร่อง โอ
ทุกค้นสวย สวยไหมคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ตรงกลางขอแบบว่า อันนี้ขอบางๆเนาะ เฮ้ยดี
ต่อไปเบอร์ ศูนย์เก้า ค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าไม่แพ้ ศูนย์เจ็ดจริงๆนะ
เนี่ย
มาดูกัน
มันจะเป็นแบบน้ำฉ่ำๆฉ่ำมากเหมือนทาน้ำ น้ำจริงๆนะคนละ ปากป้าเป็นคนปากแห้ง ต้องปากลึก ขอยัดเมม ศูนย์เก้าก็สวยทุกคน ให้ความส้มแดง ไปอีกนิดนึงตรงกลางอ่ะ
ที่สำคัญนะคะ หัวแปรงคือดี ทาง่าย
สวย สวยสีเก้าสวยมากศูนย์เก้าศูนย์เก้าทุกคน เนี่ย มันจะให้ความแบบไม่แห้งมาก แล้วก็แบบปากรู้สึกจะฉ่ำน้ำอยู่ๆนะคะ อยู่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 คืออะไรสีนี้เลยศูนย์หกเรามาลองกัน ศูนย์หกจะออกเป็นแบบชมพูม่วงๆนะคะทุกคน
ซึ่งทุกคนคะทาลงไปที่ปากแล้ว
เอาสิศูนย์หก
บอกเลยอึ้ง
โอ้ศูนย์หกศูนย์หกก็คือสู้เขามาก อือหือศูนย์หกก็คือเหนือความคาดหมาย ทุกคนศูนย์หกสวยมาก เหนือแล้วมันให้ความแบบฉ่ำๆแบบเนี้ย เดี๋ยวขอไปนิดนึง ไอ้น้ำนี้มันก็จะแห้งแล้วก็ติดแบบนี้เลย เนี่ยทุกคน
แห้งเราก็จะออกเบลเวตแบบนี้นะคะทุกคน ดีนะป้าว่าชอบ
ทิ้งไปสักพักก็คือแบบนี้ stain เข้าไปแบบนี้เลย ดีมาก สองแบงค์ร้อยไม่ทอน